สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกในวันนี้นะคะ มาดูกันถึงเรื่องราวของการส่งเสริมผ้าไทยค่ะ ที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีการเทิดทูน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงอนุรักษ์ และก็ส่งเสริมผ้าไทยค่ะ รวมทั้งผลิตภัณฑ์ผ้าไทยลายขอนะคะที่เป็นลายผ้าพระราชทาน จากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญานะคะ ทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะได้เยี่ยมชมนิทรรศการเพื่อประชาสัมพันธ์ การจัดงานโอท็อปไทยสู้ภัยโควิด -19 โดยมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย และนายดิษทัศน์โหตรกิจเลขาธิการนายกรัฐมนตรีร่วมชมนิทรรศการในครั้งนี้ค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงให้ความสำคัญในเรื่องของการอนุรักษ์และก็ฟื้นฟูการใช้ผ้าไทย ที่ทรงเป็นแบบอย่างในการใช้ผ้าไทยด้วยพระองค์เอง ปัจจุบันค่ะก็ยังมีผ้าไทยลายขอที่มีความสวยงามประณีต แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับพระราชทานเหรียญรางวัลชนะเลิศ จากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีค่ะยังได้สวมใส่เสื้อผ้าที่ทำมาจากผ้าไทยลายขอด้วยเช่นกันนะคะนอกจากนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้ความสนใจค่ะสอบถามผู้ประกอบการสินค้าผลิตภัณฑ์ผ้าลายขอถึงการออกแบบลวดลายแล้วก็ราคาสินค้านะคะรวมไปถึงเยี่ยมชมกระเช้าของขวัญของฝากจากผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะในโอกาสนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้รับมอบผลิตภัณฑ์ผ้าดอนกอยจากปลัดกระทรวงมหาดไทยซึ่งร่วมประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ผ้าย้อมครามจากชุมชนบ้านดอนกอยนะคะจังหวัดสกลนครโดยชาวบ้านในชุมชนนะคะก็ได้มีการพัฒนาลายผ้าตั้งแต่การเลี้ยงไหมการใช้สีธรรมชาติในการย้อมเส้นใยจากชุมชนบ้านดอนกอยซึ่งพัฒนาดอนกอยโมเดลด้วยการสร้างแบรนด์ค่ะพัฒนาลายผ้าจากสำนักงานหม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติและนอกจากนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ยังได้เชิญชวนคณะรัฐมนตรีและก็ประชาชนค่ะให้ร่วมกันอุดหนุนผลิตภัณฑ์โอท็อปจากชุมชนในงานโอท็อปไทยสู้ภัยโควิด -19 นะคะที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 18 ถึง 26 ธันวาคม 2564 ณ Challenger Hall 1-3 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีค่ะเพื่อให้คนไทยเนี่ยได้ร่วมซื้อสินค้าจากผู้ประกอบการชาวไทยในชุมชนด้วยนะคะก็ผลิตภัณฑ์ผ้าไทยค่ะคุณผู้ฟังคะก็ยังคงเป็น เอกลักษณ์แบบไทยๆนะคะแล้วก็ยังเป็นที่นิยมที่มีชื่อเสียงทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในระดับนานาชาติอีกด้วยค่ะก็ควรที่จะสนับสนุนกันนะคะเรื่องราวต่อมาค่ะเรามาดูกันที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะลงพื้นที่ในการช่วยเหลือชาวบ้านอำเภอหลังสวนทุ่งตะโกเพื่อที่จะมอบถุงยางชีพให้กับผู้ประสบอุทกภัยนะคะแล้วก็ยังได้มีการถอดบทเรียนการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนเพื่อเยียวยาทุกครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบอย่างเร็วที่สุดด้วยค่ะทางด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการกอนชนะคะพร้อมคณะได้ลงพื้นที่เพื่อไปปฏิบัติราชการในจังหวัดชุมพรค่ะต่อเนื่องจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเพื่อให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอหลังสวนแล้วก็อำเภอทุ่งตะโกที่ได้รับผลกระทบนะคะจากภาวะฝนตกชุกเกิดอุทกภัยฉับพลันบ่อยครั้งในพื้นที่ของทั้งสองอำเภอส่งผลให้พื้นที่ทางการเกษตรแล้วก็พื้นที่ชุมชนเนี่ยนะคะได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากท่านรองนายกรัฐมนตรีได้มีการกำชับค่ะสั่งการให้ทางสทนช.เนี่ยให้เร่งรัดบูรณาการหน่วยงานต่างๆในการขับเคลื่อนมาตรการป้องกันนะคะตามแผนเผชิญเหตุแล้วก็แผนแม่บทการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนพร้อมเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนโดยเร็วที่สุดค่ะมีการซ่อมแซมบ้านเรือนนะคะที่อยู่อาศัยของผู้ประสบภัยการสำรวจความเสียหายการฟื้นฟูเยียวยาตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดรวมไปถึงการวางแผนการระบายน้ำค่ะควบคู่ไปกับการกักเก็บน้ำสำรองเอาไว้ใช้ในฤดูแล้งอีกด้วยค่ะหลังจากนั้นนะคะท่านก็ได้เดินทางไปยังศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดชุมพรส่วนหน้านะคะที่ตำบลวังตะกออำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรค่ะโดยได้รับฟังสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จากนายสมพรปัจฉิมเพชรรักษาการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรแล้วก็รับทราบถึงข้อมูลจากสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์กรมหาชนนะคะที่ได้สนับสนุนการปฏิบัติงานของจังหวัดชุมพรจากนั้นก็ได้เข้าไปเยี่ยมให้กำลังใจประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภาวะน้ำท่วมพร้อมมอบถุงยางชีพจำนวน200ถุงค่ะก่อนที่จะเดินทางไปยังที่ว่าการอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรนะคะเพื่อพบปะพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเช่นเดียวกันค่ะโดยในการนี้ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ได้มอบถุงยางชีพเพิ่มเติมอีกจำนวน200ถุงพร้อมกล่าวให้กำลังใจแก่พี่น้องประชาชนนะคะด้วยความห่วงใยแล้วก็ให้คำมั่นค่ะว่ารัฐบาลเนี่ยจะดูแลช่วยเหลือเต็มที่จะไม่ทิ้งใครเอาไว้ข้างหลังเป็นอันขาดนะคะซึ่งก็ได้สั่งการให้ถอดบทเรียนแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนแล้วก็กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแล้วค่ะว่าให้เร่งรัดในการช่วยเหลือเยียวยาให้เร็วที่สุดด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะกับผู้ที่ประสบอุทกภัยในช่วงนี้ค่ะเรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูการที่ทางกระทรวงแรงงานเนี่ยได้มีการกำชับสถานประกอบการ SME ค่ะตอนนี้ให้นำส่ง ข้อมูลเงินสมทบผ่านระบบ e-service ได้แล้วนะคะก่อนวันที่ 15 ธันวาคมค่ะทางด้านนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะก็ได้มีการออกมาพูดถึงนะคะว่าทางกระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดหางานก็ทำการตรวจสอบข้อมูลของนายจ้างสถานประกอบการที่ร่วมโครงการส่งเสริมรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ SMEs นะคะแล้วก็พบว่าสถานประกอบการที่ได้รับการอนุมัติร่วมโครงการในระยะที่1เนี่ยมีจำนวน 223,834 รายที่จ้างงานลูกจ้างสัญชาติไทยเนี่ยจำนวน 3,068,075 คนนะคะแล้วก็มีการนำส่งข้อมูลเงินสมทบผ่านระบบ e-service ของสำนักงานประกันสังคมแล้วเนี่ยกว่า 160,943 รายแล้วก็ยังไม่ได้นำส่งข้อมูลเงินสมทบผ่านระบบ e-service ค่ะจำนวนมากถึง 62,891 รายนะคะหรือว่าคิดเป็นร้อยละ 39.07 เลยทีเดียวซึ่งสถานประกอบการที่ยังไม่ได้ดำเนินการเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จนะคะภายในวันที่ 15 ธันวาคมค่ะเพื่อสามารถจะรับเงินอุดหนุนในรอบเดือนธันวาคมนี้ได้ทันนะคะนอกจากนี้ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีค่ะซึ่งท่านก็กำกับดูแลกระทรวงแรงงานอยู่เนี่ยนะคะก็เกิดความห่วงใยค่ะแล้วก็จะต้องการที่จะช่วยเหลือธุรกิจในกลุ่ม SMEs นะคะเป็นอย่างมากซึ่งโครงการนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะที่ท่านนายกรัฐมนตรีรวมถึงท่านรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็มีความห่วงใยนะคะสถานประกอบการ SME แล้วก็หวังว่าจะอยากให้ได้เงินอุดหนุนจากรัฐบาลเนี่ยครบตามสิทธิ์ค่ะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในกิจการนะคะเสริมสภาพคล่องทางธุรกิจให้กลับมาเข้มแข็งแล้วก็ประสบความสำเร็จดังในอดีตที่ก่อนจะมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยนะคะก็อยากจะขอฝากถึงนายจ้างสถานประกอบการให้เร่งตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการนะคะนำส่งข้อมูลเงินสมทบผ่านระบบ e-service ของสำนักงานประกันสังคมตามเงื่อนไขของโครงการนะคะเพื่อประโยชน์ของตัวผู้ประกอบกิจการเองค่ะนอกจากนี้นะคะทางด้านนายไพโรจน์โชติกเสถียรอธิบดีกรมการจัดหางานค่ะท่านก็ออกมาพูดถึงนะคะว่าสำหรับนายจ้างภาคเอกชนที่ต้องการลงทะเบียนร่วมโครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ SME ระยะที่2เนี่ยก็สามารถที่จะลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ได้นะคะที่เว็บไซต์ส่งเสริมการจ้างงาน SMEs doe.go.th ค่ะสามารถลงทะเบียนได้จนถึงวันที่ 20 ธันวาคมนี้นะคะซึ่งการเปิดให้มีการลงทะเบียนในรอบนี้เนี่ยจะเป็นการเปิดให้สถานประกอบการขนาดเล็กไปจนถึงขนาดกลางค่ะที่สนใจลงทะเบียนร่วมกับโครงการเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายแล้วด้วยนะคะโดยเฉพาะคุณสมบัติก็จะต้องเป็นนายจ้างภาคเอกชนที่อยู่ในระบบประกันสังคมแล้วก็คือจะมีฐานทะเบียนข้อมูลประกันสังคมมาตรา 33 สถานะเนี่ยจะต้องยังคง active อยู่นะคะก็คือยังต้องมีการดำเนินการอยู่ค่ะแล้วก็จะต้องมีลูกจ้างรวมทุกสาขาไม่เกิน200 คนณวันที่ 16 ตุลาคม 2564 นะคะแล้วก็ยังไม่ได้ทำการลงทะเบียนร่วมกับโครงการในระยะแรกโดยจะให้ได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลในอัตรา 3,000 บาทเป็นระยะเวลา 2 เดือนค่ะก็คือเดือนธันวาคมนะคะไปจนถึงเดือนมกราคม 2565 โดยมีเงื่อนไขในการจ่ายเงินอุดหนุนเช่นเดียวกันกับนายจ้างที่ลงทะเบียนรอบแรกนะคะหลังจากสมัครร่วมโครงการแล้วเนี่ยก็จะต้องสมัครการใช้งานในระบบ e-service ของสำนักงานประกันสังคมนะคะแล้วก็นำส่งข้อมูลเงินสมทบเนี่ยผ่านระบบ e-service ของสำนักงานประกันสังคมค่ะภายในวันที่ 15 ของเดือนนะคะเพื่อมีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนในเดือนดังกล่าวในกรณีที่นายจ้างไม่สามารถลงทะเบียนร่วมโครงการผ่านระบบด้วยตนเองก็สามารถที่จะนำเอกสารซึ่งประกอบไปด้วยหนังสือมอบอำนาจติดอากรสแตมป์30 บาทสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะคะของผู้มอบอำนาจแล้วก็ผู้รับมอบอำนาจสำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคารค่ะกรณีที่ใช้เป็นบัญชีกระแสรายวันนะคะก็ให้ใช้สมุดหน้าเช็คที่มีชื่อนายจ้างแล้วก็เลขบัญชีรวมไปถึงสำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคลหรือว่าสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะคะของนายจ้างบุคคลธรรมดาโดยลงลายมือชื่อรับรองสำเนาถูกต้องทุกฉบับติดต่อที่สำนักงานจัดหางานทุกจังหวัดค่ะสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 นะคะเพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดำเนินการหรือว่าหากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะสามารถสอบถามเข้าไปได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงานนะคะ1506 กด 2 หรือสายด่วนกรมการจัดหางานค่ะ1694นะคะทางนี้ก็เพื่อเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระให้กับสถานประกอบกิจการแล้วก็นายจ้างที่ตอนนี้เนี่ยก็กำลังเข้าสู่การฟื้นฟูเศรษฐกิจต่างๆนะคะที่ปัญหาโควิด -19 ในบ้านเราตอนนี้ก็เริ่มที่จะคลี่คลายลงเรื่อยๆก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าจะสามารถกลับสู่สภาวะปกติได้โดยเร็ววันนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะและเรื่องราวสุดท้ายในวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่ทางพลโทกนกพงษ์จันนวลเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารค่ะในฐานะกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการบริหารงานกิจการวิทยุกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์นะคะกองบัญชาการกองทัพไทยพร้อมคณะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมสถานีวิทยุกระจายเสียง 914 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยนะคะเพื่อรับทราบแนวทางปฏิบัติงานพร้อมทางให้คำแนะนำในการดำเนินงานของสถานีวิทยุกระจายเสียงของหน่วยค่ะณสถานีวิทยุกระจายเสียง 914 บ้านปงอ้อตำบลแม่จันอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะคะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะติดตามรับฟังรายการย้อนหลังนะคะสามารถรับฟังได้ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะดิฉันพิรยา พิรมภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงห่วงใยพี่น้องประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งหมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก หากมีอาการไอ จาม มีไข้ และมีประวัติในการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง
ปฐมบทประวัติศาสตร์ความเป็นชาติสร้างด้วยเลือดเนื้อโลหิตหลังฝังเรื่องไว้คือบรรพบุรุษ ผู้ห่วงแหนแผ่นดินไทยด้วยหัวใจ พลีเลือดเนื้อพร้อมใจกายเพื่อปัตภี พระนเรศวรวีรกษัตริย์ขัตติยราชกอบกู้ชาติเสียเลือดหลังรินไว้เพื่อพื้นดินไทย สถิตไว้ ที่กลางใจใต้ร่มบารมีเกียรติยศนี้จะรึกไว้ไปชั่วกาล เสียงเกือกมา ชาศึก ยังกึกก้อง ควบขนองฝ่าพ้องภัยรีที่หา พระเจ้าตากสินสร้างวีรกรรม คือตำนานแม้นวิญญาณยังคงไว้คุ้มครองไทย กองทัพไทยรวมพลีใจพักรักษาชาติพิทักษ์ราชจักรีวงศ์ดำรงไว้ตราบแม้นชีพดับ ลับเลือนหายเมื่อลายไปจากเธอทูลไว้ ให้ไตรรงค์อยู่คู่ไทยคงนิรันดร์